บ้านฉันมีแนวเนินป่า มีภูผาต้นไม้หลายพัน เสียงริดริ่งเรไรไก่ขัน ลมพัดผ่านสดชื่นสบายดี บ้านฉันน้ำใสไหลเย็นช่ำปลาในน้ำแหวกว่าย วารี เป็ดใหญ่น้อยว่ายแหวกชนละที ข้างบ้านมีดอกไม้งามตามฤดู บ้านฉันมีสวนครัวริมรั้วกว้าง มีกองฟางนกเขาขันคู เสียงร้องดังจูกรู มีเธอเคียงคู่ฉันแสนสุขใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนรายการที่เคารพครับ วันนี้เราพบกันในเดือนตุลาคม เดือนตุลาคมนั้น ถือว่าเป็นเดือนรอยต่อ ระหว่าง ปลายฝน และต้นหนาวแต่เราคาดการณ์ไม่ได้ ว่าหย่อมความกดอากาศสูงคือความหนาวจะลงมาเมื่อไหร่และพายุลูกต่างๆที่ผ่านมานะที่เราต้องประสบนั้น ยังคงส่งผลกระทบอย่างไร ในบางครั้งในบางปีเราพบว่าเราหนาวขณะที่มีน้ำเจิ่ง ทุกอย่างเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นไปตามธรรมชาติสิ่งสำคัญก็คือว่าทำอย่างไรเราจะไม่นั่งบน นั่งท้อ แต่เราจะร่วมกันฟื้นฟูธรรมชาติด้วยโครงการ ปลูกป่าไม้ริมสายชนปลูกป่าในวัดปลูกป่าในโรงเรียนปลูกป่าในชุมชนและรักษาป่าไม้ซึ่งเป็นป่าอนุรักษ์เอาไว้ให้ดีที่สุดนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ทิดบ้วนบางประมาไปไหนมาเดี๋ยวจะพาท่านไปครับ สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิบริษัทสหายเกษตรจำกัด ท่านผู้ชมครับตามติดทิดบ้วนวันนี้ ก็สืบเนื่องจากทิดบ้วนบางประมา ก็มีลูกศิษย์ และลูกศิษย์คนหนึ่ง ก็จบปริญญาโททางด้านปฐพีวิทยา เขาก็ไปทำงานทางภาคเอกชนระยะหนึ่ง และเวลานี้ เขาก็ไปเปิดร้านค้าเคมีเกษตรก็คือจำหน่ายปุ๋ยยาต่างๆโดยใช้วิชาการเห็นไหมครับว่าในวงการเกษตรนั้นคนที่จะจำหน่ายปัจจัยการผลิตนั้น ต้องจบระดับปริญญาเพราะว่าขายไปแล้วก็แถมความรู้ไปด้วยก็เขาบอกว่าลูกค้าเขาคนหนึ่งซึ่งเป็นแฟนรายการทิดบ้วนบางประมาด้วยบอกว่าฤดูฝนที่ผ่านมานั้นกุยช่ายที่ปลูกไว้มีปัญหาใบแห้งจากปลายใบเข้ามาแล้วก็เสียหายหนักก็ชวนให้ผมไปที่ร้านผมก็ได้ไปที่ร้านแล้วก็หลังจากได้คุยกันสักระยะหนึ่งเกษตรกรเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็ได้มาพบแล้วก็ได้นั่งคุยกับทิดบ้วนบางประมาเป็นเวลา ชั่วโมงครึ่ง นะฮะพอทราบว่าอยากให้ผมไปที่บ้านด้วยผมก็เลยไปที่บ้านของแฟนรายการท่านนี้ ก็อันนี้เป็นถือว่าเป็นโครงการชวนอาจารย์บ้วนไปชมบ้าน บ้านเขาดีครับ เมื่อไปถึงหน้าบ้าน ก็จะเห็นเลยครับว่าด้านขวามือของถนนทางเข้าบ้านนั้นมีบึงน้ำมีบ่อน้ำหรือจะเป็นคลองก็ไม่ทราบใหญ่มากนั่นแปลว่าสถานที่นี้ไม่ขาดแหล่งน้ำครับแล้วเขาเก่งตรงที่เขาก็ปลูกมะพร้าวไว้ริมชายตลิ่งมะพร้าวนี่เขาไม่ได้เน้นผลผลิตนะครับแต่เขาปลูกเพื่อให้รากมะพร้าวจับตลิ่งเพื่อไม่ให้ตลิ่งพังนอกจากนั้นก็เสริมด้วยมะละกอแล้วก็มีพืชอื่นๆอีกเล็กน้อยพื้นที่เขาเนี่ยนะในพื้นที่ประมาณ2 ไร่เนี่ยเขามีทางเข้า3ทางเส้นทางแรกก็คือเข้าหลังบ้านซึ่งเห็นเป็นสวนผลไม้คือสวนมะม่วงอยู่และเขาวางผังพื้นที่ดีมากมีตัวบ้านอยู่ตรงกลางด้านหน้าบ้านมีแปลงผักอยู่รายล้อมรอบบ้านหลังบ้านมีสวนผลไม้และไกลออกไปนั้นเป็นพื้นที่นาข้าวมีทั้งข้าวมีทั้งผักและก็มีทั้งผลไม้ ช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อว่า เราไปพบเห็นอะไรที่บ้านแฟนรายการท่านนี้ครับ สวัสดีจ้าประชุมนี่วันนี้วันที่4เมื่อวานนะวันที่3เข้ากำหนดให้เป็นวันยิ้มโลก หมายความว่าไงอะเลยก็หมายความว่าอยากเห็นมนุษย์ในโลกนี้ ยิ้มให้กันและกันคนที่ยิ้มให้กันและกันนี่ก็แปลว่ามีจิตที่เมตตาต่อกันกรุณาต่อกันมีความเป็นมิตรต่อกันและก็มีความรักความเอื้อเฟื้อต่อกันแต่วิธียิ้มนั้นเรื่องง่ายมาก ประชุมก็พูดคำว่าสวัสดี แล้วค้างไว้นะสวัสดี เจอใครเราก็พูด สวัสดีในใจสวัสดี แล้วเราก็ยิ้มไว้แต่ยิ้มเนี่ย มันจะหวานแค่ไหนมันจะสดชื่นแค่ไหนมันต้องมาจากก้นบึ้งของหัวใจที่บริสุทธิ์ที่มีจิตเมตตามีความรักให้กันและกันแล้วพอยิ้มเป็นแล้วนะ ต้องรู้เวลายิ้มด้วยยิ้มให้ถูกที่ถูกเวลาถูกโอกาส แม่ถ้าทำได้อย่างนี้นะ แจ้วเลย
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ท่านผู้ชมครับตามติดทิดบ้วน ทราบในเวลาต่อมาว่า แฟนรายการท่านนี้เมื่อตอนเด็กๆเคยอยู่บ้านเดียวกับผมที่ตำบลโพพยาด้วยและเขาก็ย้ายมาอยู่ที่เดิมบางนางบวชตอนนั่งคุยกันเนี่ยผมก็พยายามอธิบายว่า เวลาปลูกผักนะ มันต้องยกล่องไม่ว่าจะเป็นที่ดอนหรือที่ลุ่มต้องยกล่องให้สูงหน่อยและจัดร่องระบายน้ำให้ดีแต่พอมาถึงพื้นที่ทันทีที่ผมก้าวลงจากรถเหยียบที่พื้นดินผมก็พบว่าไอ้ที่คุยที่ร้านลูกศิษย์นั้นไม่จำเป็นขนาดนั้นเนื่องจากอะไรครับพื้นที่ดินเขาเป็นดินร่วนปนทรายครับและก็หนักไปทางเป็นดินทรายนั่นก็หมายความว่าเวลาเขาปลูกผักเขาก็ไม่จำเป็นต้องยกร่องสูงมากเพราะการซึมน้ำดีการระบายน้ำดีอยู่แล้วโอกาสน้ำจะท่วมจะขังก็ไม่มีก็พื้นที่ส่วนใหญ่เวลานี้ที่เห็นก็คือปลูกกุ้ยช่ายและปลูกผักคะน้าปลูกผักชีแล้วเขาก็ขายมีรายได้ทุกวัน แต่มันมีแปลงกุ้ยช่ายอยู่หย่อมหนึ่งครับหย่อมที่ว่าคืออะไรก็คือว่ามันจะเป็นพื้นที่ประมาณสัก2 คูณ 2ใบมันจะแห้งผมก็ชี้ให้ดูว่าอันนี้เป็นโรคแน่นอนในขณะที่จุดอื่นไม่เป็นเพราะว่ามันเริ่มมีการระบาดตรงนั้นผมก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็ให้เกี่ยวใบที่เป็นแล้วก็เอาไปรวบรวมเผาทำลายทั้งหมดแล้วก็ให้เอาสารป้องกันกำจัดเชื้อราเช่นเทนิลฉีดพ่นป้องกันไว้และในจุดที่เป็นควรจะฉีด 3-5 วันต่อครั้งสัก2ครั้งส่วนพื้นที่โดยรอบอาจจะฉีดประมาณสัก 7-10 วันต่อครั้งเชื้อจะหมดไปครับเพราะฤดูฝนที่ผ่านมานั้นความชื้นในบรรยากาศเนื่องจากฝนฟ้าตกมันเยอะมากโรคก็ระบาดแต่โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ยังไม่เป็นครับเขาก็เรียกว่านกน้อยทำรังแต่พอตัวนะครับตัดกุ้ยช่ายขายได้ทุกวันแล้วก็ก่อนจะส่งตลาดก็ต้องเตาะเอาใบที่ไม่สวยงามออกไปเสียก่อนนะครับและกุ้ยช่ายปลูกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็จะอยู่ในแปลงได้หลายปีนะฮะนี่ก็คือเฉพาะส่วนของแปลงกุ้ยช่าย นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านไปดูจุดอื่นอีกว่าเรามีอะไรต้องแนะนำกัน ภาพนี้มีความหมายท่านผู้ชมครับไอ้นี่มันภาพอะไรล่ะเนี่ยเอาก็ชาวบ้านเขาก็ปลูกมะขามเป็นแนวรั้วเขาเรียกว่าปลูกมะขามสำหรับที่จะเก็บยอดมะขามเอาไปใช้ประโยชน์แต่ว่ามันมีตำลึงขึ้นคลุมมะขามอย่างนี้ถ้าเรามองว่าตำลึงเป็นวัชพืชเราก็จะไปถกทิ้งซะมันก็น่าเสียดายแต่ในขณะที่มะขามก็โตได้อย่างตำลึงถ้าเราไม่มองเป็นวัชพืชเราก็มองว่าเอ้ามันก็เป็นค้างให้ตำลึงเราก็ได้ประโยชน์ทั้งตำลึงแล้วก็มะขามโดยหลีกเลี่ยงความสวยงามมุ่งประโยชน์เป็นสำคัญนะครับ ท่านผู้ชมครับเราคงยังอยู่กับตามติดทิดบ้วน ไป เยี่ยมสวนคุณแกะ ที่เดิมบางนางบวช ในส่วนของสวนไม้ผลซึ่งอยู่หลังบ้านคุณแกะเขาก็ปลูกมะม่วงและถูกต้องเลยที่เขาไม่ได้ผลิตมะม่วงตามฤดูเขาทำมะม่วงนอกฤดู ริมทางเขาก็ปลูกมะนาวและเท่าที่ผมไปดูมานะที่นี่เขาทำถูกครับเขาปลูกมะนาวโดยที่เขาใช้ ถาดรองที่พื้นแล้วก็เอารองซีเมนต์มาวางแล้วก็ปลูกมะนาวซึ่งพร้อมจะทำมะนาวนอกฤดูอย่างถูกต้องท้ายสุดของพื้นที่เป็นนาข้าวที่เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ววันที่ผมไปพบผมก็ยังไม่ได้คุยถึงเรื่องนี้เพราะคาดการณ์ว่าผมจะไปเยี่ยมอีกอย่างนาข้าวเนี่ยพอเกี่ยวแล้วเนี่ยนะครับถ้าจะให้ดีนะย่ำเลยครับเอารถมาย่ำฟางแล้วก็ไปเอาเชื้อซูเปอร์พอด2เอามาช่วยทำให้ฟางนั้นย่อยสลายแต่ถ้านาของใครที่ขังน้ำได้เราขังน้ำเลยครับแล้วเราก็เอาแหนแดงเนี่ยใส่ลงไป เราจะได้ปุ๋ยไนโตรเจนมาอีกไร่ละประมาณ 6-7 กิโลกรัมต่อไร่เลยทีเดียว นะครับ และบริเวณพื้นที่บ้าน คุณแกะนั้น ก็เป็นเรียกว่าบ้านน่าอยู่ผมก็ได้มีโอกาสไปพบกับอากงก็คือพ่อของคุณแกะอายุ 90 กว่าแล้วครับยังแข็งแรงอยู่ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่เขาปลูกกันอยู่แล้วในสวนเนี่ยผมได้ให้คำแนะนำกับ คุณแกะซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ไปบอกว่าการปลูกผักนั้นเป็นข้อบ่งชี้ว่าคุณแกะเป็นคนขยันเพราะผักนั้นต้องรดน้ำเช้าเย็นและต้องขยันและผมบอกว่าต่อไปต้องไม่ปลูกผักในขณะที่คนอื่นเขาปลูกเราจะต้องปลูกสวนทางและผมได้แนะนำการปลูกผักชีในฤดูฝนโดยไม่ให้ผักชีโดนฝนด้วยการทำหลังคาซึ่งแฟนรายการหลายท่านเคยฟังผมแนะนำแล้ว และผมบอกว่าเราต้องไปทำสวนคือไม่ไปทำตาม นะฮะเช่นฤดูหนาว ถั่วฝักยาวคนอื่นไม่ค่อยมีผมแนะนำเคล็ดลับในการปลูกถั่วฝักยาวปลายฝนต้นหนาวและผมก็ได้แนะนำ การดูแลผักยืนต้นอย่างชะอมผักหวานให้กับคุณแกะและมีผลผลิต ไปส่งขายในขณะที่คนอื่นเขาไม่มีซึ่ง ได้แนะนำวิธีการหาเงินได้เร็วด้วยการเพาะถั่วงอกภายใน3วันให้กับคุณแกะ ที่ผมไปเยือนท่านด้วยนะครับ
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด สนับสนุนโดยฟิโปเนก50หมดปัญหาปลวกด้วยฟิโปเนก50ท่านผู้ชมครับช่วงคลินิกเกษตรวันนี้ สืบเนื่องจากว่าที่บ้านคุณแกะนั้น เขาก็มีสุสาน อยู่บริเวณหลังบ้าน พอเราเห็นสุสานอยู่ที่ในบริเวณหลังบ้าน เราก็ต้องถามว่าทำไมจึงมีสุสานตรงนี้ ก็ได้เห็นความกตัญญูของคุณแกะ เพราะว่าท่านบอกว่าที่อีกส่วนหนึ่งนั้นน่ะ คุณลุงผู้ล่วงลับ ได้กรุณามอบให้กับท่านเป็นมรดก ท่านเป็นผู้มีกตัญญูต่อบรรพชน ที่นี้เคยเป็นของบรรพชนท่านก็ให้ท่านอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นทุกข์ก็คือว่า ท่านบอกว่าพยายามจะปลูกหญ้าคลุมบริเวณหลังหลุม นะฮะสุสานเพื่อให้มันเป็นหญ้าเขียว ติดสปริงเกอร์ก็แล้วอะไรก็แล้วปลูกหญ้าไม่ขึ้น นะเพราะว่าพื้นที่ดินของท่านเป็นดินทรายครับและก็โดยเฉพาะ ความชื้นไม่พอเพียง ผมก็จะแนะนำว่า วิธีการ ถ้าจะปลูกโดยไม่ต้องดูแลมากแล้วหลัง สุสานบรรพบุรุษนั้นจะเขียว ถ้าเอาแบบมีดอกด้วย ให้เอาต้นกระดุมทองเลื้อยไปปลูกคลุมนะไม่ต้องรดน้ำรดท่าอะไรมันก็จะออกดอกเหลืองและรากก็ไม่ลงลึกไปรบกวนบรรพบุรุษนะครับแต่ต้องคุมให้อยู่ในกรอบในขอบเขตแต่ถ้าไม่ชอบกระดุมทองเลื้อย ก็ไปเอา วัชพืชที่ผมแนะนำแฟนรายการบ่อยๆก็คือเอาใบต่างเหรียญมาปลูกครับคลุมไว้มันจะขึ้นมาถ้าฝนดีใบก็ใหญ่หน่อยฝนไม่ค่อยมีใบก็อาจจะเล็กหน่อยมันจะคลุมโดยเราไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปคอยรดน้ำมากมายก่ายกองอะไรและถ้าจะเพิ่มความสวยงามให้กับพื้นที่โดยรอบสุสานก็อาจจะมีไม้กระถางเช่นชวนชมซึ่งเราไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะรอบบริเวณและส่วนตรงด้านหน้า ผมก็ได้บอกกับคุณแกะว่าอาจจะใช้ต้นไม้อย่างโป๊ยเซียน คุณแกะบอกว่าเขาจะถือกันว่าถ้าเป็นไม้มีหนามไม่ให้ปลูกถูกต้องครับถ้าเป็นไม้มีหนามเลื้อยเฟื้อยเราไม่ให้ปลูกแต่การที่ผมแนะนำโป๊ยเซียนเพราะท่านเป็นชาวจีนและที่บอกว่าปลูกโป๊ยเซียนก็หมายถึงเซียนทั้ง8เวลาท่านไปดูงิ้วท่านก็จะเห็นว่าเขาจะมีเริ่มต้นด้วยการป่วงเซียงที่เซียนก็คือเทพคือเทพทั้ง8ก็เปรียบเสมือนว่าบรรพชนบรรพบุรุษผู้ล่วงลับได้ไปเกิดเป็นเทพอยู่กับโป๊ยเซียนนะครับอันนี้ก็เป็นการที่ ดูแลสุสานในบ้าน นะครับซึ่งเรื่องนี้ผมก็เคยรณรงค์หลายครั้งว่าแม้กระทั่งสุสานที่เป็นที่รวมก็น่าจะทำให้เกิดความสวยงามได้ ได้ไปเยี่ยมแฟนรายการครั้งนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจเพราะท่านก็เป็นแฟนรายการประจำ นะฮะแล้วก็ได้เจอคนบ้านเดียวกันและได้เห็นความขยันของคุณแกะมีกำลังคนไม่เยอะ และอยู่อย่างพอเพียงภายใต้หลักเศรษฐกิจ พอเพียงนี่คือความสุขที่นำมามอบ ให้กับท่านในสัปดาห์นี้ครับ ภาษาเกษตรวันนี้เสนอคำว่า เฟิร์นฮาวาย เวลาฉันพูดถึงเฟิร์นเนี่ยนะก็หมายความว่าเราต้องรู้เลยว่าต้นไม้เหล่านี้เป็นต้นไม้ที่ต้องการความชุ่มชื้นชุ่มชุ่มช่ำช่ำจะแฉะนิดหน่อยก็ยังพอไหวนะไม่ชอบโดนแดดเหมือนคนนั่นแหละโดนแดดแล้วผิวมันจะพองอันนี้โดนแดดแล้วก็ใบมันจะไหม้นะแต่ว่าเวลาเขาปลูกเขาก็จะปลูกใต้ร่มไม้และความสวยของเขาเนี่ยอยู่ที่ใบใต้ใบว่าจะเห็นสปอร์ก็คือส่วนขยายพันธุ์เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหรือสีส้มๆนี่แหละสวยงามมากเรียงกันอยู่ อันนี้แหละบางคนก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรอันนี้ก็คือส่วนขยายพันธุ์เวลาเราเอาสปอร์ของเขาไปปลูกโอ้โหก็จะได้ต้นเนี่ยมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นหาเฟิร์นฮาวายเอามาปลูกไว้สักต้นหนึ่งวันข้างหน้าขยายพันธุ์แล้วก็ปลูกให้ถูกที่ถูกทางนะโอ้โหรับรองว่าเป็นเงินแน่นอนเฟิร์นฮาวายนะจ๊ะ ก่อนจากกันในวันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ธรรมชาติหมุนเวียนเปลี่ยนไป จากฤดูแล้งสู่ฤดูฝน จากฤดูฝนก็จะถึงฤดูหนาว ในแต่ละฤดูนั้น ก็จะมีการระบาดของโรคแมลงศัตรูพืช แปลกไป เปลี่ยนไป โรค แมลงที่รบกวนผู้คนในแต่ละฤดูก็เปลี่ยนแปลงไป เราก็ต้องไม่ท้อในการที่จะดำรงชีวิตในแต่ละฤดูอย่างเป็นสุขด้วยจิตสงบนิ่ง และหาเหตุแห่งทุกข์ให้เจอ และ เมื่อรู้เหตุแห่งทุกข์แล้ว ทุกข์ที่เกิดขึ้นมีเหตุจากอะไรเราจะดับทุกข์ด้วยวิธีการใด นี่ก็เป็นข้อคิดจากทิดบ้วนบางประมาท้ายรายการวันนี้นะครับ ถ้าเผื่อท่านชื่นชอบกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์และใครยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามให้ทิดบ้วนบางประมาด้วยนะครับ และขอบพระคุณเป็นพิเศษสำหรับแฟนรายการที่กรุณาร่วมสนับสนุนรายการทางรายการก็ขอขอบพระคุณท่านโดยการมอบหนังสือ4เล่มคือสู่ความสำเร็จ ไปทำสวนเรารักกันและพัฒนาอบต.ด้วยอบต.วงเล็บอาจารย์บ้วนมีคำตอบพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ